สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย มาติดตามข่าวโครงการรถไฟความเร็วสูงกัวลาลัมเปอร์สิงคโปร์กันบ้าง ที่ล่าสุดสิงคโปร์ระบุว่ามาเลเซียเป็นหนี้ค่าชดเชยของสิงคโปร์สำหรับการยกเลิกโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางดังกล่าว เนื่องจากก่อนหน้านี้ทางมาเลเซียระบุว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อีกต่อไป เนื่องจากสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงกัวลาลัมเปอร์สิงคโปร์เดิมนั้นมีเป้าหมายที่จะเปิดใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และคาดว่าจะลดเวลาเดินทางระหว่างกัวลาลัมเปอร์และสิงคโปร์เหลือเพียง เก้าสิบ นาที เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ สื่อของมาเลเซียเดอะสตาร์รายงานว่าเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาโตเสรีมุตตาปาโมฮัมเหม็ด รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ข้อตกลงทวิภาคีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างมาเลเซียและสิงคโปร์เกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมกัวลาลัมเปอร์และสิงคโปร์ไม่สามารถที่จะดำเนินการได้อีกต่อไป เนื่องจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจซึ่งนำไปสู่การยุติในที่สุดพร้อมระบุว่าสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันส่งผลเสียต่อฐานะการคลังของมาเลเซีย ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รัฐบาลได้สำรวจทางเลือกต่างๆเพื่อลดต้นทุนของโครงการ และเป็นเรื่องเร่งด่วนมากขึ้นเมื่อเริ่มมีการระบาดของโควิด สิบเก้า รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียกล่าวอีกว่าตั้งแต่กลางปีที่แล้วพวกเขาได้เสนอให้มีการเปลี่ยนแปลงโครงการซึ่งรวมถึงโครงสร้างโครงการการจัดตำแหน่งและการออกแบบสถานีโครงสร้างโครงการใหม่คาดว่าจะช่วยให้รัฐบาลมีความยืดหยุ่นในการจัดหาทางเลือกทางการเงินเช่นการชำระเงินความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน และความเป็นไปได้ในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนในอัตราที่ดี ต่อมาวันเดียวกันนี้กระทรวงคมนาคมของสิงคโปร์ได้ออกแถลงการณ์ระบุว่าการปล่อยให้ข้อตกลงทวิภาคีโครงการรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมกัวลาลัมเปอร์และสิงคโปร์สิ้นสุดลง มาเลเซียต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นให้กับสิงคโปร์ในการปฏิบัติตามพันธกรณีภายใต้ข้อตกลงดังกล่าวแต่ยังไม่มีการเปิดเผยตัวเลขแต่อย่างใดโดยนายนาจิบราซักอดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียซึ่งเป็นสักขีพยานในข้อตกลงทวิภาคีกับสิงคโปร์ในโครงการดังกล่าว เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระบุว่า ตัวเลขของการชดเชยจะมีค่าอย่างน้อย สามร้อยสิบ ล้านริงกิตหรือประมาณ สองพันสามร้อย ล้านบาท โดยการก่อสร้างโครงการดังกล่าวถูกระงับตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนหน้านี้มาเลเซียได้ชดเชยให้สิงคโปร์ สิบห้า ล้านเหรียญสิงคโปร์ หรือราว สามร้อยสามสิบสาม ล้านบาท สำหรับการระงับโครงการเป็นเวลาประมาณ สอง ปี จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐบาลทั้งสองฝ่ายตกลงที่จะขยายการเลื่อนเวลาไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมในปีเดียวกัน ก่อนที่จะประกาศยกเลิก เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับโครงการรถไฟความเร็วสูงเส้นทางนี้ เดิมนั้นมีเป้าหมายที่จะเปิดใช้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และคาดว่าจะลดเวลาเดินทางระหว่างกัวลาลัมเปอร์และสิงคโปร์เหลือเพียง เก้าสิบ นาที เส้นทางมีความยาว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นเส้นทางในมาเลเซีย สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร และในสิงคโปร์ สิบห้า กิโลเมตร โครงการนี้มีมูลค่าประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท การยกเลิกโครงการสร้างผลกระทบต่อทั้งสองชาติ โดยเฉพาะต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในมาเลเซีย และความสัมพันธ์ระหว่างมาเลเซียและสิงคโปร์ ซึ่งปกติมีทั้งด้านขัดแย้งและความร่วมมือ หลังจากนี้ต้องดูกันว่าจะนำไปสู่ข้อขัดแย้งอื่นๆตามมาหรือไม่ รวมทั้งโครงการนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของแผนหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางด้วย ดังนั้นต้องดูว่าจีนจะมีท่าทีต่อเรื่องนี้อย่างไร หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ